นำผลไม้นะครับชุดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า สับปะรดก็ดีมะพร้าวก็ดีอ่ามาแก้วมัง แก้วมังกรก็ดีองุ่นก็ดีลำไยก็ดีกล้วยก็ดี หมากสาลี่ก็ดี บักส้มก็ดีบักแอปเปิลก็ดีบายสีก็ดีพวงมาลัยก็ดีบักส้มโอก็ดี หมากคู่ก็ดีน้ำแดงก็ดีมาถวายปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชตามสัจจะที่ให้ไว้ว่า ถ้าหวยรัฐบาลเราเข้า หรือว่าแล้วก็ ลาวเราแตกสามตัว วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเราเข้าสี่เก้า เราให้ศูนย์สี่เก้าแต่ออกห้าสี่เก้าคือเฉียดไปแต้มหนึ่งก็ยังไม่สะใจแต่ว่าพอตกเย็นมาวันนั้นมันมีลาวด้วยลาวอาจารย์กับเก้าสี่ด้วยวันนั้นได้ทั้งบนได้ทั้งล่างได้ทั้งเม็ดเดียวได้ทั้งสามตัววันนี้ก็ได้นำตามสัจจะครับนำผลไม้ชุดใหญ่นะครับพร้อมทั้งบายสีธูปเทียนหมากพลูบายสีนี่ของพี่จากจังหวัดตราดนะครับพี่ยาจากจังหวัดตราดท่านนำมาร่วมสมทบแล้วก็มีส้มโอมีกล้วยที่ท่าน นำมาร่วมสมทบด้วยนะครับวันนี้ก็จุดธูปขอปู่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าธูปเนี่ยหวยลาววันนี้อาจารย์ขอฮานอยกับลาวนะครับขอสามตัวตรงวันนี้ปู่ขึ้นมาแล้วเป็นเลขหามบอกไว้เลยถ้าใครเห็นบอกไว้เลยว่าจัดได้เลยนะครับวันนี้ก็มาถวายปู่แล้วก็ยังมีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีสามถังเลยก็มีของพี่ยาด้วยแล้วก็บายสีใหญ่มาถวายที่หน้าปู่อนันตะอันนี้เป็นของพี่ยานะครับบายสีอืม แล้วก็ดอกกุหลาบดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสามสี่ชุดห้าชุดทั้งหมดห้าชุดมาถวายปู่เวสสุวรรณ แล้วก็ตรงนี้ปู่องค์ดำแล้วก็ปู่อนันต์ใครเข้ามาอาจารย์ขอคนละสองแชร์เดี๋ยววันนี้จะให้แนวทางเราก่อนเพื่อนเลยใครดูไลฟ์วันนี้จะได้หวยไปก่อนเพื่อนอะ มา วันนี้จะได้ธูปปู่ไปนะครับจะได้ธูปปู่ไปสวัสดีคนพันแปด สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาอาจารย์ขอแชร์ด้วยขอแชร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูกันว่าอาจารย์เอาอะไรมาถวายบ้าง อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเราขอพรพร้อมๆกันนี่นี่ธูปปู่เดี๋ยวเราค่อยดูว่าเลขอะไรนะนี่ นะครับเนี่ย ใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ให้อาจารย์หน่อย อาจารย์ขออนุญาตแชร์ก่อนวันนี้อาจารย์ก็ได้นำตามสัจจะนะครับก็จะมีบายสี นี่หมากพลูมีน้ำแดงบายสีพิยานะครับ ก็จะมี พวงมาลัย ส้มโอส้มแอปเปิลคือชุดใหญ่ครับชุดใหญ่คือไม่รู้กี่อย่างเนี่ย เก้าอย่างหรือเปล่าหนึ่งสองสาม อ่าประมาณเก้าอย่างลำไย เนี่ยทุกอย่างคืออาจารย์นำมาถวายองค์ปู่เพราะว่า เนี่ยตรงนี้ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับไม่มีคนละ แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะอ่ะขอพรพร้อมกันครับใครจะขอพรขอได้เลยบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วขออยากขออะไรขอขอสุขภาพก็ขอสุขภาพขอโชคลาภก็ขอโชคลาภมาให้คนละสามข้อขอได้เลยอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจนแล้วบอกกับปู่ว่าถ้าสมดังปรารถนาหมายมั่นจะเดินทางมากราบปู่ให้ได้ขอทรัพย์สินจากบาดาลให้ปู่ประทานพรให้ให้มีค่าน้ำมันค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าที่สามารถให้มาได้มากพอสมควรหรือว่าให้ได้นะครับก็ขอปู่บอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรเลยครับอธิษฐานพร้อมๆกันครับ บอกไว้เลยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง นะครับ อาจารย์เนี่ยเป็นคนเชื่ออะไรยากนะบอกไว้เลยถ้าจะมา
ธูปเนี่ย อันนี้หวยอะไรคะธูปธูปซื้อได้ <laughs> ชื่อมันนะซื้อได้ทั้งฮานอยและก็ลาวอ่า หรือยันถึงรัฐบาลเลยไปถึงรัฐบาลไทยสิบหกสิงหาได้เลย ห้าเก้าจำไว้ รัฐบาลไทยจะออกตัวเดิมงวดหน้าสิบหกสิงหาห้าเก้าสี่เนี่ยห้าเก้าห้าสี่เก้าสี่นี่มันจะออกตัวเดิมไปหาซื้อเลยแต่เน้นห้าเก้าเพราะธูปปู่ให้แล้วจำไว้สิบหกสิงหาไปหาได้เลย อืม มา แล้วก็อ่านเอาของเพื่อนๆหน่อยเออนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ธูปปู่ธูปปู่ดูเอา เนี่ยธูปปู่ดูเอาห้าเก้าห้าก็ตีได้เก้าห้าเก้า เก้าห้าหก เก้าห้าสองเพราะมันมีเก้าสองตัวก็มีเลขสองอยู่ด้วยตรงเนี้ยอืม ห้าสองอ่ะจัดเลยห้าสองห้าเก้าจัดเลย ห้าสองห้าเก้าอัดไปเลย สามตัวอาจารย์นี่ซื้อทุกหางแล้วก็ซื้อธูปปู่ไว้ด้วย เพราะว่างวดก่อนมันออกตัวที่สองเห็นไหมอ่าแปดสี่หนึ่งใครเล่นโต๊ดก็โต๊ดไปใครอยากถูกตรงก็เล่นหกประตู นะครับจะได้ตรงหรือว่าใครรักศรัทธาแบบเชื่อมั่นก็รูดห้าไปเลยจบ รูดห้าไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ทุนน้อยก็เลือกเอาก็แล้วแต่ดวง ขนาดงวดก่อนให้แปดหนึ่งตัวเดียวให้สี่แปดหนึ่งด้วยบางคนยังไม่ถูกเลยขนาด ล่างก็เข้าบนก็เข้าเข้าทุกตำแหน่งทุกเลขที่ให้บางคนยังไม่ถูกเลย เพราะว่าดวงเขาเรียกว่าดวง นะครับเวลาอาจารย์ไลฟ์สดเวลาอาจารย์พาขอขมากรรมให้มาขอให้มาฟังอย่ามาเอาแต่หวยถ้ามาเอาแต่หวยคุณก็ได้แต่หวยหรอกแต่ถ้าคุณมาด้วยความศรัทธาเนี่ยคุณจะได้แบบอาจารย์สิ่งที่อาจารย์มีให้ดูประวัติอาจารย์ก่อน อ่ะอายุยี่สิบเก้าแต่สิ่งที่อาจารย์มีล่ะนั่นแหละประวัตินั่นแหละคือความศรัทธา ซื้อแต่หวยมันไม่รวยต้องศรัทธาด้วยศรัทธาด้วยการงานก็ดีชีวิตก็ดีไม่จำเป็นต้องถูกหวยหรอก ไปขายของไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็รวยได้คือกันคนแต่หวยเนี่ย มันเป็นเงินเทวดาเห็นไหมสี่แปดหนึ่ง งวดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะบอกไว้เลยใครซื้อหลักร้อยได้เงินหลักหมื่นหลักแสนกันทุกคนใช่ไหม ไม่ได้ขี้โม้แล้วก็แจกฟรีด้วย แต่ถ้าใครอยากเข้าห้องที่ดีที่สุดห้อง วี ไอ พี เนี่ย ก็ทักมาบูชาปู่เวทชุดนี้สี่เก้าเก้าบูชาแล้วดึงเข้าห้อง วี ไอ พี คำว่า วี ไอ พี นี่คือไม่ต้องอธิบายหรอกว่ามันดีกว่าหน้าเพจยังไง พิมพ์สนใจมาและแอดไลน์มาหรือลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแล้วผมไม่รับไลฟ์สดปักลิงก์อะไรทั้งสิ้นไม่ต้องทักมาหาผม รับทราบ ได้กลิ่นธูปปู่ถึงบ้านเลยนะสาธุก็บอกไว้เลยว่าปู่องค์ดำท่านแรงมาก ท่านไปเข้าฝันไปนิมิตทุกคนดูจำหน้าท่านไว้รับรองคืนนี้เจอกันหาปู่แน่นอน กดเข้าห้อง วี พี ยังไงเออต้องไปบูชาวัตถุมงคลก่อนครับถึงจะได้ดึงเข้าแล้วก็ต้องรอแอดมินรออาจารย์ไปดึงอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่ากดเข้าไปแล้วได้เข้าเลยนะนะครับ ปู่นี่ชอบต้นบอนดำนะดูดูมีคนเอามาถวายเนี่ยพร้อมกระถางเต็มเลย ใครบนป้นต้นบอนดำก็ได้อืม แต่อาจารย์บนผลไม้ชุดใหญ่ คือบนนี่บนบอกว่าให้ลูกศิษย์ถูกนะเออไม่ได้ว่าให้ตัวเองถูกนะ เออตัวเองก็ถูกอยู่นั่นแหละ